ดีค่ะ พบกันนะคะกับ EP ที่จะพูดเรื่องของศูนย์กลางแห่งพลังชีวิตนะคะ ก็เป็น EP สุดท้ายนะคะ ที่เราจะพูดกันเรื่องศูนย์กลางแห่งพลังชีวิตเนาะ จริงๆแล้วในเรื่องของจักระเนี่ย มันจะมีอยู่มากมากมากเยอะมาก คือมากมากขึ้นไปอีก มีหลายจักระนะคะ ต่อขึ้นไปอีกเยอะแยะเลย แต่ที่เราเอามาในคอร์สเนี้ยก็คือเราจะพูดกันถึงแค่7จักระนะคะ ที่ดำรงอยู่เป็นศูนย์พลังงานที่ขับเคลื่อนเราอยู่ในภายในร่างกายเรานะคะ ทั้ง7จักระเนี่ยเขาจะอยู่แนวแกนกลางกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งหมอน้ำไม่แน่ใจว่า EP 2-3 EP ที่แล้วเนี่ยหมอน้ำพูดเรื่องของเวลาที่เราจะ เรียกว่าทำเรกิหรือว่าอวยพรจักระหรือว่าการกลับมานะคะ มีสมาธิหรือว่าการ จดจ่ออยู่กับศูนย์พลังงานนะคะ ทั้ง7จักระเนี้ยหมอน้ำเคยบอกไหมว่าต้อง นั่งตัวตรงนะคะ ต้องนั่งตัวตรงยืดนะคะ เพื่อให้แนวแกนกลางกระดูกสันหลังเนี่ยเขาตั้งตรง นะคะ เพราะว่าอย่างที่หมอน้ำบอกว่า ศูนย์กลางแห่งพลังชีวิตเนี่ยที่เขา <coughs> เป็นศูนย์พลังงานเนี่ยที่เขาหมุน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 เป็นจานหมุนเนี่ยเป็นสีสีทั้ง7สีเนี่ยเขาอยู่ตรงแนวแกนกลางกระดูกสันหลังนะคะ ตั้งตรงขึ้นไป มันก็เหมือนกับเป็นเสาสัญญาณนะคะ มันเหมือนกับเป็นเสาสัญญาณ ถ้าในคอร์ส The Manifester มือใหม่หัดเสกเนี่ยหมอน้ำจะใช้คำว่าเป็นท่อส่งความปรารถนา เพราะว่ามันเป็นท่อนำส่งนะคะ สิ่งที่เราต้องการ ที่จะ ได้รับไอเดียหรือว่าแรงบันดาลใจจาก ซอสนะคะ จากพลังงานต้นกำเนิดเพื่อที่จะเอาไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมาสรรสร้างชีวิตเราเพื่อที่เราจะได้เรียกว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงในการที่เราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาได้ใน สิ่งของที่มันจับต้องได้มาปรากฏเป็นจริงในชีวิตเรานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแกนกลางแกนกลางตรงนี้เป็นเสมือนเสาสัญญาณที่มันจะต้องตั้งตรง เพราะฉะนั้นคุณต้องฝึกนะคะ บุคลิกลักษณะของคุณให้เป็นคนที่นั่งตัวตรงอยู่เสมอ นะคะ นั่งตัวตรงอยู่เสมอ คือนั่งยืดให้มันแบบแนวแกนกลาง เพื่อให้พลังงานเขามีความโฟลว์อยู่ตลอดเนาะ <coughs> รวมถึงธรรมชาติของพลังงานเนี่ยต้องมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณแบบว่านั่งทำงานอยู่กับที่นานๆ 7-8 ชั่วโมงไม่ลุกไปไหนไม่ค่อยเคลื่อนไหวเอาแต่นอนเอาแต่นั่งอยู่เงี้ย พลังงานจะติดขัดนะคะ พลังงานจะติดขัด โดยเฉพาะจักระ3จักระล่าง ซึ่งเป็นศูนย์พลังงานที่พูดถึง การเอาตัวรอดของมนุษย์นะคะ เป็นจักระของการเอาตัวรอดของมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งนานๆอย่างเงี้ยไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยพลังเราอ่ะจะค่อยๆหมด เราจะรู้สึกแบบ เบื่อหน่ายขี้เกียจเมื่อยนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของพลังงานต้องมีการไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับน้ำที่ น้ำที่มีการไหลนะคะไปตามกระแสของเขานะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาน้ำมาขังอยู่กับที่ถ้าการที่น้ำจะต้องอยู่ในภาชนะเดิมนานๆอย่างเงี้ยไม่มีการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยไม่นานน่ะเราก็จะพบว่าน้ำนั้นจะเน่าเพราะว่าพลังงานเนี่ยมันต้องมีการเคลื่อนไหวมันเป็นธรรมชาติของเขาพลังงานที่ดำรงอยู่ที่ขับเคลื่อนอยู่ภายในร่างกายคุณก็เช่นกันเนาะโอเค ไปจักระกระหม่อมนะคะจักระกระหม่อมบางคนก็เรียกจักระมงกุฎบางคนก็เรียกจักระสูงสุดภาษาอังกฤษก็คือคลาวจักระเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเป็นสีไวโอเลตก็คือสีม่วงนะคะเป็นสีประจำจักระของเขา จักระเนี้ยนะคะหมอน้ำเรียกจักระกระหม่อมแล้วกันเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้เนาะหรือใครจะเรียกจักระมงกุฎก็ไม่แปลกใครจะเรียกจักระสูงสุดก็ไม่แปลกดำรงอยู่ ในเนี้ยตรงเนี้ยนะคะตรงตำแหน่งนี้นะคะอยู่ตรงกลางศีรษะตรงนี้เลยนะคะแล้วก็รวมถึงนะเขาได้เป็นเรียกว่าอะไรอะ ปกครองเนาะได้ดูแลศูนย์พลังงานตรงเนี้ยดูแลต่อมที่ชื่อว่า pituitary ซึ่งจาก EP ที่แล้วที่เราพูดเรื่องต่อมไพเนียลแบบยาวๆไปเลย เรียนว่าเป็นยังไงบ้างหมอน้ำลืมถาม เป็นยังไงบ้างคะไปเรียนเรื่องต่อมไพเนียลไม่ต้องจำเรื่องศัพท์ ทางวิทยาศาสตร์ทางชีวเคมีอะไรพวกนั้นนะเพราะว่าจริงๆมันก็ เรียนไว้เพื่อให้รู้ว่าอ๋อมันสัมพันธ์นะในพลังงานพวกนี้มันสัมพันธ์กับอวัยวะกับต่อมกับฮอร์โมนกับเคมีที่หลั่งในร่างกายเรา นะคะเรียนไว้เพื่อให้รู้เท่านั้นเองเพื่อให้รู้ตำแหน่งของไพเนียลว่าเขาอยู่ไหนเนาะอ่ะทีนี้หมอน้ำได้เกริ่นๆไปบ้างแล้วเมื่อตอนที่พูดถึงเรื่องของต่อมไพเนียลเนาะเราได้ยินคำว่า pituitary ใช่ค่ะ pituitary คือตรงนี้ ตำแหน่ง กระหม่อมจักระกระหม่อมนะคะคือศูนย์พลังงานตรงนี้เขาจะควบคุมการทำงานของต่อม pituitary ด้วยซึ่งต่อม pituitary เดี๋ยวหมอน้ำขึ้นภาพให้ดูต่อม pituitary เอาภาพจากต่อมไพเนียลที่เขาอยู่ใกล้กันจริงๆเขาอยู่ใกล้กันต่อม pituitary ต่อมเนี้ย pituitary เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นต่อมที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันควบคุมแล้วก็สร้างความสอดประสานนะคะภายในเขาเรียกว่าใจกลางสมองทั้งหมด นะคะไปสู่ต่อมไพเนียลคือเขาทำงานร่วมกันไปสู่ต่อมไทรอยด์ไปทำ เขาเรียกว่าอะไรไป ประสานสอดประสานคือเขาเรียกว่าเป็น ศูนย์กลางแห่งการจัดการต่อมต่างๆอ่ะแบบเป็นพี่ใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ต่อม pituitary ก็เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรควบคุมแล้วก็คอยสร้างความสอดประสานภายในนะคะ จากกลางสมองไปสู่ต่อมไพเนียลนะคะจากตรงเนี้ยไปสู่ต่อมไพเนียลไปสู่ต่อมไทรอยด์สู่ต่อมไทมัสสู่ต่อมหมวกไตนะคะแล้วก็ต่อมน้ำย่อยแล้วก็ตับอ่อนรวมไปถึงต่อมเพศก็คือทั้ง 6ลงไปทั้งหมดเลย ก็คือแต่ละต่อมเนี่ย ตั้งแต่ที่เราเรียนตั้งแต่ EP แรกๆเนี่ย ศูนย์กลางแห่งพลังชีวิตจะมีอยู่3 part เนาะ ตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือต่อมต่างๆเขาก็จะอยู่ตามจักระต่างๆใช่ไหมจักระที่1ก็จะเป็นต่อมเพศจักระที่2ก็จะเป็นน้ำย่อยนะคะและตับอ่อน เนาะแล้วก็จักระที่3หรือจักระท้องเนาะก็จะเป็นต่อมหมวกไตจักระที่4นะคะก็จะเป็นหรือจักระหัวใจก็จะเป็นไทมัสไทมัสเสร็จก็เป็นไทรอยด์ไทรอยด์เสร็จก็เป็นไพเนียลไพเนียลเสร็จก็เป็น pituitary pituitary เนี่ยเขาควบคุมแล้วก็สร้างความสอดประสานทั้งทุกต่อม นะคะเป็นพี่ใหญ่ที่คอยแบบหล่อเลี้ยงเพราะว่าเป็นพลังงานที่จะไหลมาจากต้นกำเนิดนะคะแล้วก็จูนลงมาสู่ข้างล่างนะคะแต่ที่เราได้รับพลังงานจากต้นกำเนิดมันจะมาจากข้างบนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าหรือว่ามาจากสนามรอบข้างไม่ได้เพราะว่าจักระภายในหรือว่า ศูนย์กลางแห่งพลังชีวิตพลังงานตรงนั้นมันติดขัดมันเกิดการบล็อกมันก็เลยแบบไม่โฟลว์มันก็เลย เป็นเสาสัญญาณที่เราจะรับคลื่นความถี่หรือว่าจูนไม่ได้หรือว่ารับปัญญาญาณไม่ได้นะคะนั่นก็คือเหตุผลเนาะโอเคจักระนี้นะคะ เป็นที่ซึ่งคุณจะรู้สึกว่าคุณได้เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งที่สุดนะคะกับ พลังศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเอง คุณจะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวนะคะกับพลังงานต้นกำเนิดซึ่งเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็น higher self ของคุณซึ่งเป็นจิตวิญญาณของคุณซึ่งเป็น สนามควอนตัมซึ่งเป็น ดินแดนนิพพานนะอย่างที่พระพุทธองค์พูดถึงเนาะ เป็นที่ซึ่งจิตสำนึกระดับสูงสุดของคุณดำรงอยู่คือสามารถจูนได้เมื่อต่อมนี้อยู่ในภาวะสมดุลคุณจะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งคุณจะรู้สึกถึงความเป็น oneness นะคะ ประมาณนี้เรื่องของศูนย์กลางนะคะแห่งพลังชีวิตก็เป็น EP สุดท้ายนะคะที่เราจะสอนเรื่องนี้ ศูนย์กลางแห่งพลังชีวิตมี3 part part ที่1 part ที่2 part ที่3ซึ่งก็คือEP 2 EP 3 EP 4เนาะซึ่งเดี๋ยวไปพบกับ EP ต่อไปนะคะก็จะ บอกถึงวิธีการละที่จะเปิด นะคะตาที่3หรือกระตุ้นต่อมไพเนียลเนาะ